อนจิตศิษย์ทั้งหลายยังไม่ค่อยดีสอนสะดุดซะแล้ว <coughs> ไว ถ้าช้าอีกนิดก็ดีนะถึงต่ำหน่อยก็ไม่เป็นไรละเนาะ ว่า ได้ดีด้วยไม่เร็ว จ้ะ แต่ก็ยาวเหมือนกันเนาะประมาณ สัก6 นาทีคิดว่านะ อ่ะ ผมไม่ถึงอันนี้มันจะ หยุดมั่งอะไรมั่งก็ไม่ถึง10 นาที6 นาที อ๋อเอาไปเวลาเอาไปไลฟ์ไป ครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้ เดี๋ยวว่าเขาเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเอาเลย เอา ชีวประวัติท่านพ่อเขียนน่าเรียนรู้ได้เป็นครูสอนจิตศิษย์ทั้งหลายศิษย์ท่าน ศิษย์ท่าน ฉันอ่านไม่ค่อยฮะ ได้พอแค่นี้ช้าเกินเดี๋ยวมันเสียงเราไม่ค่อยดีไงเพื่อนไม่ค่อยดี ศิษย์ทำได้ครึ่งท่านพ่อแม่
บอกแล้วตอนกลางวันให้เขากลับมากินไปเที่ยว เพราะเวลาดูแล้วปวด
ชีวประวัติท่านพ่อเขียนน่าเรียนรู้ได้เป็นครูสอนจิตศิษย์ทั้งหลายศิษย์ทำได้ครึ่งท่านพ่อก็มากมายใครทำตามท่านพ่อได้นับว่าดี ท่านพ่อเป็นเนื้อนาบุญหนุนสนองท่านปกครองด้วยใจ ไม่นายนี้ให้สาธุชน ให้ธรรมะ ขึ้นมาอีกทีนึง ยังตั้งทำนองไม่ดีเลย น่าเรียนรู้ได้เป็นครูสอนจิต ศิษย์ทั้งหลายศิษย์ทำได้ครึ่งท่านพ่อก็มากมายใครทำตามท่านพ่อได้นับว่าดีท่านพ่อเป็นเนื้อนาบุญหนุนสนองท่านปกครองด้วยใจ ไม่นายนี้ ให้ธรรมสาธุชนเป็นคนดี ภาระหนักท่านพ่อนี้จนชีวีวายปี 2499 เขาแต่งตั้งแต่ง <laughs> เอามาต่อตรงนี้เลยเขาตั้งแต่ง ภาระหนักท่านพ่อนี้จนชีวีวาย ชีวีวาย ปี 2499 เขาตั้งแต่ง รับตำแหน่งเจ้าอาวาสสมมาตรไม้ เนื่องจากท่านพ่อรุ่งท่านสิ้นไป หลวงพ่อเขียนจึงได้สารใบบุญ ปี 2520 บุญบำเหน็จ รับพัดยศพิเศษท่านเนื่องนุน โครงการในพระราชดำริผลิใบบุญ สวนป่าสมุนไพร ไกลขจรปี 2528 ท่านเลื่อนขั้น เจ้าคณะตำบลนั้นชั้นตรีก่อนปี 2533 ความแน่นอนเลื่อนขั้นตอนเจ้าคณะตำบลชั้นโท ปี 2538 เห็นได้เด่นชัด ท่านนำวัดเข้าโรงเรียนเพียรมาโค ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอมะขามชั้นโท นำนะโมพุทธามาบรรยายใช้ถ้อยคำนำพา มาสั่งสอนให้เด็กนั้นว่านอนและสอนง่ายที่กิ่งอำเภอเขาคิชกูฏอยู่ไม่ไกล เป็นพระธรรมทูตบรรยายในศีลทานปี 2541 จึงปรากฏ รับพันยศชั้นเอกเหมือนเสกสรร พิมพ์หนังสือเผยแพร่แผ่ผลงานให้ญาติทำได้อ่านกันเข้าใจ ทุกลมหายใจท่านพ่อ น้อยอยากสร้างแผ้วทางให้เห็นเป็นนิสัย พัด พิมพ์หนังสือเรื่องสั้น <coughs> เป็นนิสัย ไม่รู้เสียงแพร่แหบป่ะไม่รู้ เป็น นิสัยพิมพ์เอาไม่ได้ แผ้วทางให้เห็นเป็นนิสัย <coughs> นิสัย น้อยอยากสร้างแผ้วทางให้เห็นเป็นนิสัย พิมพ์หนังสือเรื่องสั้นเพื่อบรรยายให้อ่านง่ายจำง่ายในทุกการศิษย์ใกล้ไกลเข้าใจ ได้ท่องแท้ พ่อเผยแพร่พิมพ์หนังสือสื่อสร้างสรรค์ เป็นหนังสืออารยะของเมืองจันทร์จันทบูรณ์เมืองพเนียดเกียรติเจริญและหนังสือนำวัดเข้าโรงเรียนท่านภาคเพียรมาจนคนสรรเสริญท่านเป็นแสงสว่างนำทางเดินลาภยศสรรเสริญยิ่งตามมา ปี 2000ทำไมมันยิ่งตามมา ลาภยศสรรเสริญ ตามมาปี 2546 ขอยกท่านรับรางวัลการันตี สีสง่า รับประทานจากสมเด็จสังฆราชา ปริญญาพุทธศาสตร์ปราดเกรียงไกร ยังรับโล่นะ ยังรับโล่ด้านแนะแนวทางชีวิต <coughs> ฌานทานบารมี ด้านนวัตกรรมจิตตภาวนา พ่อรู้ลมรู้ฟ้า รู้ละ <coughs> รู้ราศีเป็นลายละ ด้านนวัตกรรมจิต ด้านนวัตกรรมจิตตภาวนา <coughs> ย้อนไปนะ ภาวนาพ่อรู้ลมรู้ฟ้า รู้ราศีท่านทายทักมักประจักษ์ดังวจีเพศภัยมีพ่อเตือนก้องเพื่อป้องกัน ปี 2524 น้ำจะนองปางเอ้ยพ่อว่าไว้ จงเตรียมกายเตรียมใจให้คงมั่นจะท่วมอำเภอมะขาม อำเภอเขาคิชกูฏเอ่ย และเมืองจันทร์ถึงวันนั้นจึงได้เห็นเช่นวาจา เมื่อน้ำมาชาวประชา พากันถึงพ่อรู้ถึงพ่อรู้
ปี2542นะแม่
ฮะ
42นะ
แล้วแม่ร้องว่าไง
24
เอ้า <laughs> เอาใหม่งั้นเพื่อป้องกันเนาะ ย้อนไปไกลหน่อย
ปี2542นะ
มองป่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ย <coughs> ผิด42ไม่ง่วงไม่ง่วง ย้อนอีกหน่อย ประจักษ์ ว่าวจีเพศภัยมีพ่อเตือนกองเพื่อป้องกัน ปี2542น้ำจะนองป่า เอ้ยพ่อว่าไว้ จงเตรียมกายเตรียมใจให้คงมั่นจะท่วมอำเภอมะขาม อำเภอเขาคิชกูฏและเมืองจันทร์เมื่อถึงวันนั้นจึงได้เห็นเช่นวาจา เมื่อน้ำมาชาวประชา พากันถึง พ่อรู้ถึงซึ่งทุกสิ่งจริงหนักหนา พอได้มนเปิดป่า คร่อมจังหวะไหม คร่อมเหรอ ตั้งแต่เมื่อน้ำมาป่ะ <coughs> เพราะว่าเนื้อมัน มากหน่อย เอาปี42มา ปี42น้ำจะนองป่า งั้นเราเอาแต่แค่จะท่วม ทุกหลายอำเภอในเมืองจันทร์ดีไหม เนาะ